มาเฟียเย็นชาที่แปลว่าสามีพันธุ์ดุ เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่สิบสี่ยิ่งกว่ารัก ปัง เสียงปืนดังสนั่นมาจากรอบทิศ ปลุกผมให้ดีดตัวลุกขึ้นมาจากที่นอน เจ้าลูกหมูก้อนกลมบูโน่สะดุ้งผวาลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับเบะปากร้องไห้จ้าเสียงดัง แขนสั้นอ้ากางพุ่งเข้ามากอดผมเอาไว้แน่น ราจิน โดยสัญชาตญาณผมคว้าโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรออกไปหาสามี แต่เพียงเสี้ยววินาทีประตูห้องนอนกลับถูกถีบเปิดกระเด็นพร้อมปืนสามสี่กระบอกพุ่งปลายกระบอกเล็งเป้ามายังผมและลูกเล็ก พวกมึงเป็นใครเข้ามาในนี้ได้ยังไง สายตาจับไปยังรอยสักสัญลักษณ์ของแก๊งมาเฟียสถุนทำให้รู้ได้ในทันทีว่าคนพวกนี้คือคนของแก๊งหมาซัก ดูสิเราเจอใครเข้า ยิ้มทุเรศของพวกนักเลงกระจอกไอ้พวกขี้ครอกที่อยากจะยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นใหญ่เดินสายอัดอาดเข้ามาหาผม เจอพ่อมึงไง ผมตอบกลับไปทันทีพลุ ด้ามปืนยาวกระแทกเข้ามาตรงสันกรามจนหน้าชาไปหมด ฟันขบกระทบกระพุ้งแก้มภายในเสียงดังกึกตามมาด้วยรสชาติเค็มปะแล่มกับกลิ่นคาวเลือดคลุ้งอยู่เต็มปาก เฮ้ยปากดีนักนะมึงอยากตายหรือไงลูก้าเมมเบ ระวังกูจะเลาะฟันมึงใส่กล่องของขวัญส่งไปให้พ่อมึงดูต่างหน้าแล้วกัน <laughs> หามตัวเองดีกว่าไหม คิดว่าพ่อกูจะปล่อยพวกมึงไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ กูว่าพ่อมึงจะรู้ตัวว่ามึงหายไปหรือก่อนมันจะตามมาช่วยมึงทันกูคงส่งมึงออกไปเป็นกะหรี่มีผัวเป็นร้อยแล้ว ผัวกูเป็นแค่คนเดียวคือราจิน <laughs> ราจินอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นกูจะเตรียมอัดคลิปวิดีโอตอนมึงโดนพวกกูรุมโทรมกับตอนที่มันแหกขานอนรับแขกคนแรกแล้วส่งไปให้ราจินแล้วก็พ่อแม่พี่น้องของมึงดูด้วยให้ทุกคนในตระกูลเมมเบได้รู้ได้เห็นเอาให้พวกมันเจ็บใจเล่นๆดิ้นตายกันไปเลยเป็นยังไง <laughs> กระจอกชิบหายนี่มึงคิดดีแล้วใช่ไหมเนี่ยคิดว่าคนอย่างลูก้าคนนี้จะกลัวคำขู่นี้เหรอ ผมแค่นหัวเราะออกมาเยาะเย้ยไอ้พวกสถุนทำกลาง ทำเป็นปากเก่งไปเถอะมึง ถึงตอนนั้นอย่ามาร้องไห้หาพ่อมึงก็แล้วกัน ถ้ากูร้อง ตอนนี้กูคงร้องหาแค่ผัวกูคนเดียวเท่านั้น เพราะลำพังผัวกูคนเดียวก็คงจัดการพวกมึงได้ไม่ยากไม่ต้องลำบากให้พ่อกูลงมือนอกเสียจากมาซักอยากสูญพันธุ์จริงๆ อย่างนั้นกูจะให้พ่อสงเคราะห์ให้ถอนรากถอนโคนพวกมึงให้หมด อย่าอวดดีให้มันมากนะ อย่าคิดว่าพวกกูจะกลัวพ่อกับผัวมึงเหมือนคนอื่นๆ เอาตัวมาสองคนไป นั่นมึงจะทำอะไร อย่าแตะต้องเขาเป็นอันขาด ท่อนแขนสองข้างออกแรงกอดกระชับร่างอ้วนของเด็กน้อยเข้ามาแนบอกทันทีเมื่อเห็นว่าพวกมันคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาแย่งบรูโน่ไปจากผม ไอเด็กเวรนี่เป็นของพวกกู อย่าแตะต้องเขาเชียว มึงช่วยมันมาทั้งที่มึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอเด็กระยำนี่มันเป็นใคร ก่อนหน้านั้นเขาเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนแต่ตอนนี้เขาคือลูกของกูถ้าพวกมึงไม่อยากตายเอามือของพวกมึงออกไปจากลูกกูเดี๋ยวนี้ มึงนี่มันปากเก่งชิบหายเลยนะลูก้า นี่มึงคงยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองสินะ พวกมึงต่างหากล่ะที่ยังไม่รู้ชะตาของตัวเอง พวก เสียงเหมือนมีอะไรหนักๆสะบัดมากระทบหน้าจากนั้นสติผมก็ดับหายไป เหลือไว้เพียงความเจ็บแปรบมึนงงเวลาผ่านไปนานแค่ไหนเกินกว่าจะคาดเดาได้ เพราะเมื่อเปลือกตาของผมขยับเปิดขึ้นมาอีกครั้งทุกอย่างก็มีเพียงความว่างเปล่าอันมืดสนิท กับเสียงสะอื้นครางฮึกๆของบรูโน่ดังแทรกอยู่ในความมืดอันเวิ้งว้างบรูโน่ ผมเอ่ยเรียกชื่อของลูกชาย ควานมือคลำไปในความมืด มี บรูโน่อยู่ไหนลูกมาหาหมามี มีมี มี ผมควานไปจับเจอขาอ้วนสั้นป้อมวินาทีนั้นเองเสียงร้องไห้จ้าแผดดังขึ้นมาในทันที ไม่เป็นไรหมามีอยู่นี่แล้วลูก ผมคว้าเอาเจ้าก้อนตัวกลมสั่นเทาอุ้มขึ้นมากอดปลอบประโลม แขนเล็กๆยกขึ้นมาสปิสปะพยายามกอดผมแน่น ผมนึกไม่ออกจริงๆว่าก่อนหน้านี้เจ้าลูกหมูของผมต้องเจอกับอะไรมาบ้าง และหากพ่อแม่ตัวจริงของบรูโน่รู้ว่าลูกชายแสนน่ารักถูกไอ้พวกระยำหมาทรมานอย่างนี้เขาจะโกรธแค้นแค่ไหน นี่ขนาดผมเป็นแค่พ่อแม่ชั่วคราวยังเจ็บแค้นแน่นใจในอกจนแทบหายใจไม่ออก ถ้ารอดชีวิตออกไปได้แล้วมีโอกาสกลับมาแก้แค้น รับรองเลยว่าพวกมันไม่ตายดีแน่นอน อาการเจ็บจี๊ดบดหนึ่งไปทั่วหัวประกอบกับคราบอะไรบางอย่างแห้งกรังติดอยู่บนใบหน้าและซอกคอ ทำให้ผมพอเดาได้ว่าไอ้ที่ผมสลบไปนั้นคงเพราะพวกมันซัดเข้าเต็มแรงจนได้เลือดอย่างนี้ มึงนะมึง คอยดูนะกูจะฟ้องพ่อกูจะฟ้องผัวว่าพวกมึงตีกูไอ้พวกสารเลว ผมยกมือลูบสำรวจตรวจบาดแผลของตัวเอง ครืดครืดครืด เสียงเหมือนมีคนกำลังปลดล็อกถอดสลักกลอนประตูขนาดใหญ่ พร้อมกับบานประตูเปิดออกกว้างแสงสว่างของยามค่ำสลัวสลัวส่องผ่านลอดเข้ามา ทำให้ผมเพิ่งรู้ตัวว่าตอนนี้ตัวเองกำลังนั่งอยู่กลางตู้คอนเทนเนอร์ยักษ์ มี ขาสั้นเกี่ยวแขนกอดผมเอาไว้แน่นหน้ากลมหันหลบซุกเข้ามาหลบอยู่กับซอกคอพร้อมเสียงสะอื้นฮึกๆเหมือนกลัวมากจนไม่กล้าร้องไห้ ฟื้นแล้วเหรอ หลับอยู่มั้ง ผมแค่เสียงประชดประชันอย่างไม่คิดหวั่นกลัว แล้วกูตบคว่ำ มือหยาบง้างยกขึ้นมาสูงเอาสิตบเลย มึงตบกูกี่ทีกูจำได้หมดนะ ทำไม หรือมึงคิดจะแก้แค้นเอาคืน เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว อีกไม่เกินสิบห้านาที เรือลำนี้จะออกจากท่ามันแล่นออกทะเลเมื่อไรแล้วก็มึงสองคนก็บอกลาชีวิตสุขสบายของมึงได้เลย ถ้าอย่างนั้นอีกไม่เกินสิบนาที พวกมึงควรรีบหายใจเพราะบางทีไอเรือลำนี้ยังไม่ทันได้อุ่นเครื่องยนต์ พวกมึงทุกคนอาจจะไม่มีลมหายใจอยู่บนโลกนี้แล้วก็ได้ ชั่วชีวิตของคนอย่างลูก้าพ่อไม่เคยสอนให้ผมรู้จักกับคำว่ากลัวผมโตโดยมีสิงโตเป็นสัตว์เลี้ยงมีเสือโคร่งเป็นเพื่อนเล่น นับภาษาอะไรกับคำขู่ฝ่อๆของพวกนักเลงกระจอกจะทำให้ผมกลัวได้ ปากดีนักนะมึง เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เสียงปืนดังรัวสะท้อนมาจากที่ไม่ไกลนักกระตุกมุมปากกับคิ้วของผมให้ยกสูงร่างเล็กในอ้อมกอดสะดุ้งโหยงก็จะแหกปากร้องจ้าขึ้นมาทันที โอ้ยไอเด็กเวรนี่หุบปากหยุดแหกปากร้องสักทีกูรำคาญ กูบอกให้หุบปาก มือหยาบคว้ามาเบื้องหน้าเหมือนต้องการจะยื้อแย่งเจ้าตัวเล็กไปจากผม มึงจะทำอะไร ทำให้มันหยุดร้องไห้ยังไง มือหยาบเงื้อขึ้นสูงเหมือนจะฟาดใส่เด็กเล็ก เสียงร้องไห้อย่างคนขวัญเสียทำเอาผมใจหายคอเล็กถูกแขนสั้นรัดจนผมแทบหายใจไม่ออก เอ้ยเอามันมาให้กู อย่ามาแตะต้องลูกกู ขายกขึ้นมาถีบออกไปพลวันสองมือนั้นกอดรัดร่างกลมของลูกชายคนอื่นเอาไว้แน่น กูบอกให้เอามันมาให้กู อย่ามายุ่งกับลูกกู มี มือหนักคว้าร่างเล็กพยายามดึงเด็กน้อยออกไป ปล่อยลูกกูนะ เรี่ยวแรงที่เหมือนจะหมดหายไม่รู้ว่ามันมาจากไหนผมพุ่งเข้าไปใส่ไอ้คนตัวใหญ่แล้วรัวมือรัวตีใส่มันอย่างไม่ยั้ง จากนั้นพยายามแย่งเอาบรูโน่กลับคืนมาอาศัยจังหวะที่มันยังเมาหมัดกระโจนวิ่งออกไปทางประตูซึ่งเปิดค้างอยู่เปรี้ยง เสียงปืนแผดก้องสะท้อนดังอยู่ภายในตู้คอนเทนเนอร์เหล็ก เสียงแหลมเล็กกรีดร้องอยู่ข้างหูผมจนใจหาย อ้า แขนข้างหนึ่งมันถูกมีดสับลงมามันสั่นจนแทบไม่มีแรงประคองอุ้มเด็กน้อยที่ตอนนี้ได้แต่สะอึกฮึกฮึกตัวสั่นด้วยความกลัว มึงจะไปไหน บ้าเอ้ยอ้า อ้ หนังหัวเจ็บเพราะถูกมือกระชากจากนั้นพื้นรองเท้าใหญ่ถีบเข้ามาเต็มแผ่นหลังจนผมล้มขมำคว่ำลงไปเกือบทับลูกชายตัวเล็กในอ้อมกอด แต่เพราะพะวงคนในอ้อมแขนจึงพลาดท่าล้มลงมากระแทกพื้นแข็งอย่างเต็มแรง เสียงกรีดร้องของเด็กเล็กดังลั่นสะท้านไปทั่วเรือลำใหญ่ในความมืดอึดใจหนึ่งไม่เกินห้าวินาทีหลังจากสิ้นเสียงปืนนับสิบกระบอกเหมือนมันพร้อมใจกันระเบิดกระสุนใส่กันจนหูผมแทบดับบรูโน่มาหามามี ลากมันกลับเข้าไปในตู้ ใครคนหนึ่งร้องสั่ง ฝันไปเถอะมึง ผมลุกขึ้นแล้วคว้าลูกชายใส่เข้ามากลางอกจากนั้นออกวิ่งไปเบื้องหน้าอย่างสุดชีวิต เสียงปืนดังติดๆกันหลายนัดแต่แขนขาของผมยังสามารถวิ่งต่อไปได้นั่นหมายความว่าอาจมีใครตามมาช่วยพวกเราแล้วพลัก ร่างของใครคนหนึ่งถลาออกมายืนขวาง หัวใจผมหล่นไปอยู่ปลายเล็บตีนทันทีเพราะกำลังคิดว่าหนีพวกมันพ้นแล้วเชียว เฮีย นี่ผัวไม่ใช่เฮีย เอ้า ลาจิน ผมพุ่งเข้าไปซุกอยู่กลางอ้อมกอดนั้นทันที ดีดี เด็กน้อยอ้าแขนโผล่เข้าไปหาแต่ทว่ายังไม่ทันได้หยุดสะอื้น ไงลูกแดดดี้มาแล้ว คุณมาคนเดียวเหรอ ผมกวาดตามองไปรอบๆหูยังแว่วเสียงปืนรัวมาจากรอบทิศทาง ตอนแรกคิดว่ามาคนเดียวตอนนี้ไม่รู้ว่าใครมาบ้างมันเยอะไปหมดแยกไม่ออกแต่ที่แน่ๆถ้าฟังจากเสียงปืนพ่อกับน้องชายนายยกมาทั้งตระกูลเลยแล้วนายกับบรูโน่โอเคไหม ฝ่ามืออุ่นยืดออกมาประคองแก้มช้ำของผมเบามือ ไม่โอเคเท่าไหร่ ผมเอียงหัวข้างที่ถูกตีจนเลือดอาบทำการฟ้องผัวไปในคราวเดียวจากนั้นเอี้ยวตัวเบี่ยงแขนข้างที่ถูกยิงไปอ้อนขอคะแนนสงสารจากผัวซ้ำกระสุนแค่ถากไปนายยังไหวใช่ไหม เออแล้วคุณล่ะทำไมสภาพเป็นงั้นน่ะ หัวใจตกหล่นไปถึงตาตุ่มเมื่อมองสำรวจร่างผัวที่มีเลือดชุ่มเปียกแฉะ ตั้งแต่ใบหน้าแขนขาหน้าอกจนตอนนี้ของเหลวหนืดข้นเปรอะลามไปยังเสื้อผ้าเด็กของบรูโน่ไปด้วย ฉันโอเค สภาพนี้เรียกว่าโอเคเหรอ แค่นายกับบรูโน่ปลอดภัยทุกอย่างมันก็โอเคแล้ว ฉันมาช่วยนายอย่างที่สัญญาเอาไว้แล้วนะ ริมฝีปากจุมพิตลงมาบนหน้าผากของเราแม่ลูก ราจิน ก่อนอะไรบางอย่างแล่นขึ้นมาจุกอยู่กลางอกจนผมพูดไม่ออก กฎข้อเดียวของฉัน ห้ามไม่ให้ใครมาแตะต้องลูกเมีย ท่อนแขนยาวโอบผมเข้าไปกอด กฎร้อยข้อของผมใครหน้าไหนก็ห้ามแตะต้องลูกผัว มือแย่งปืนไรเฟิลมาจากสามี ตรวจดูกระสุนที่เหลืออยู่ภายใน จากนั้นพยักหน้าให้สัญญาณว่าพร้อมสู้ไปด้วยกัน แจ็คเก็ตหนังตัวใหญ่ถูกรูดซิปลงไปจนสุด แล้วซุกลูกชายตัวกลมเข้าไปไว้ด้านใน ซึ่งซ่อนสายสะพายสลับช่วยพยุงอุ้มลูกเอาไว้ ผมเงยหน้าขึ้นไปมองลูกชายแสนเย็นชา ทว่าอบอุ่นอ่อนโยนคนนี้ นึกภูมิใจที่ตัวเองเลือกผัวไม่ผิด ราจินตั้งใจมาหาผมกับบรูโน่จริงๆ จุกนมหลอกถูกดึงออกมาจากกระเป๋า ส่งใส่ปากให้ลูก จากนั้นรูดซิปปิดอกเสื้อมิดชิด พร้อมไหม ดวงตาคมหันกลับมาสบตากับผมแน่วแน่จริงจัง ราจิน หืม ผมรักคุณ ผมกระโดดขึ้นไปจูบคนที่ทั่วทั้งตัวชุ่มไปด้วยเลือด มันใช่เวลาไหมเนี่ย ใช่ เวลานี้แหละ ยิ่งโคตรรักคุณเลย สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเรา และก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนในการทำต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย่
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio